อร่อยไหมลูกเดี๋ยวหกสิลูกอย่าให้หก เดี๋ยวหกนะ ค่อยๆกินนะครับลูก น้ำซ่าค่อยๆกินนะครับ โอ้โห ลูกค้า VIP ไม่ต้องลงจากเตียง ก็ได้กิน เอ้ย ส่วนอีแม่อยากกินก็ต้องหากินเองใช่ไหม ฮะอีแม่อยากกินต้องหากินเอง ส่วนหนูนี่ก็ต้องเอามาประเคนถึงที่ <laughs> ประเคนนะคะคำว่าประเคนประเคนถึงที่เลยใช่ไหมลูก ฮะ เฮ้ยอร่อยใหญ่เลย อาหารเปียกอร่อยเหรอครับลูก อร่อยเหรอครับอาหารเม็ดก็ต้องกินรอยัลคานินฟิชด้วยนะเขาอะ อย่างอื่นก็ไม่กินเลยนะ เลือกกินของดีๆทั้งนั้นเลย ใช่ไหม เนี่ยต้องกินคานินฟิชด้วยจะหมดแล้วด้วย จะหมดแล้วด้วยคานินฟิชอ่ะ อร่อยใหญ่เลย ส่วนคุณชายเรานี่นอนตัวกลมแล้วนะคะ นอนขดตัวกลมบล็อกเลยนี่เขากินข้าวเองแล้วนะ กินข้าวเองแล้วนะคะ ให้กินทีละคำคำของคนอ่ะคำใหญ่ๆของคนอ่ะให้กินประมาณนี้นะคะ ค่อยๆกินไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ย ที่ให้นอนพื้นเพราะว่าแม่ไม่ได้เปิดแอร์ <laughs> ช่วงเย็นยังไม่ได้เปิดแอร์ก็เลยให้นอนพื้นเพราะว่าจะได้แบบเย็นๆบ้างอะไรประมาณนี้นอนแต่แผ่นนอนแต่ผ้าก็ เบื่อ <laughs> ให้นอนพื้นบ้าง นี่คุณชายของเรา ตัวเริ่มกลมแล้วนะเริ่มกลมแล้วนะ กินเลยลูกกินดีๆลูก กินให้หมดไหมกินให้หมดไหม กินให้หมดเลยไหมลูก น้ำซ่าครับ กินให้หมดเลยไหมครับ หาอะไรมันหกเหรอ มันหล่นเหรอลูก มันหล่นเหรอครับ น้ำซ่าเอ้ย <laughs> ค่อยกินใหม่นะ ค่อยกินใหม่ อะไร เฉยเฉย เฉยเฉยทำไมล่ะ เอ๊ะใครอยู่ตรงนั้นน่ะ ใบชา ใบชาเฝ้าหน้าประตูเหรอลูก ใบชาเฝ้าหน้าประตูเหรอ แต่งตัวเหรอลูกกินเสร็จแต่งตัวเหรอไม่กินน้ำก่อนเหรอลูก ไม่กินน้ำก่อนเหรอนี่น้ำก็มีพร้อมเลย ไม่หม่ำน้ำเหรอ แต่งตัวใหญ่เลย ใครไอปีโป้ไอ ปีโป้ไอเหรอ ถ้าอยู่บนเตียงแบบนี้เขาก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ถ้าเขาเดินไปเดินมาเขาจะเหนื่อย อยู่บนเตียงเขาก็นอนสบายเลย ใครจะมีความสุขเท่าพวกหนูนี่ฮะ ได้กินได้นอนกันสบายเลยเหรอลูก แม่ผ้าขึ้นให้ แม่ผ้าขึ้นให้อันสูงหน่อยนะ จะได้พิงดีๆนะลูกเนาะ พิงดีๆนะครับอันนี้ก็ผ้าของหนูอีกอันนึงนะลูก นี่ผ้าเก่าของหนูแม่ซักให้แล้วนะอันนี้ไว้บนหัวเดี๋ยวจัดดีๆก่อน มีเม็ดอะไรเนี่ย มีเม็ดหญ้า มีเม็ดหญ้า นี่ จะได้พิงนะ จะได้พิงนะลูกนะ พิงนุ่มๆนะครับลูก พิงนุ่มๆนะครับ แม่รักชมชานะครับลูก รักชมชาครับ เอาหมอนนี่อันนี้ไว้ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ตรงหัวหน่อยก็ได้ อันนี้อ่ะ อ่ะ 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 <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวเปิดแอร์ให้ก็จะนอนเย็นสบายแล้ว ครับครับครับได้ยินเสียงละพ่อแม่ได้ยินเสียงละ ครับผมแม่ทำที่นอนให้ลูกไงครับ ทำที่นอนให้ลูกไงครับลูกจะได้นอนสบายสบายไงครับ โหดีมากเลยนะเตียงนี้ที่คุณตาหมอคุณยายสั่งมาใหญ่ ใหญ่นั่งสบายเลยแบบของวิเศษเล็กเล็กลงไป บอกให้คุณตาคุณยายสั่งใหม่ <laughs> คุณตาคุณยายสั่งมาใหม่เลยครับ <laughs> สั่งมาให้วิเศษใหม่เลยครับอันนี้เล็กไปของวิเศษอันนั้นเล็กไปครับ <laughs> อันนี้ใหญ่ครับ แต่สั่งนานกว่าจะได้น่ะเห็นคุณยายคุณตาหมอน่ะสั่งนานกว่าจะได้ นานหลายวันเลยครึ่งเดือนน่ะกว่าจะได้นะคะ คายคาย คายพี่โป้โป้ทำไมน้องลูกโป้เกเรนะ พี่โป้ โป้เกเร <laughs> โป้โป้เอ้ย โป้เกเรทำไมลูกเกเรน้องทำไมพี่โป้อะ ครับ ครับ ครับลูก เสียงพี่ปีโป้ทะเลาะกันลูก พี่ปีโป้ทะเลาะกับน้องพี่โป้หวงกิน ครับพี่โป้หวงกินครับลูก โป้หวงกินครับ ด้านข้างนั้นแม่ขยับเตียงออกมามันก็เลยเป็นรูแล้วแม่เองก็จะได้ที่กว้างขึ้นไงเอาผ้ายัดใส่ก็ <laughs> ที่กว้างขึ้นใช่ไหมซัมซ่าใช่ไหม ใช่ไหมครับลูกครับ ครับเอาอะไรอีกลูกเอาอะไรอีก จะเอาอะไรลูก หืมเอาอะไรครับลูก อยากกินอยากทำอะไรก็ทำไปลูก มีทั้งน้ำมีทั้งข้าวข้าวเปียกข้าวเม็ดลูกมีหมดเลย อยากนอนก็นอน นะอยากคุยก็คุย คิดถึงข้างบนไหมล่ะคิดถึงข้างในบ้านไหม ในบ้านเพื่อนเยอะเอาไหมไปไหม อย่างนี้ก่อนหนูไปเดินเยอะๆไม่ได้นะลูกเนาะให้หนูหายก่อนนะ ให้หนูดีขึ้นก่อนไปเดินเยอะๆไม่ได้เดี๋ยวเหนื่อยนะครับลูก รู้ไหม รู้ไหมครับ เดี๋ยวหนูเหนื่อยนะครับลูกอยู่ตรงนี้นะ เนี่ยวิเศษเขาก็นอนสบายเขาเลยแหละ นอนสบายเขาเลย ไปหาใหม่ๆสิ
นู่นน่ะอยู่ตรงโน้นนะคะใต้เตียงนู่น ภาพไม่ชัด นู่นเขานอนอยู่ตรงนั้นเลยนะคะไม่ยอมออกมา ตรงนั้นเย็นสบายไง ใต้เตียงเย็นสบายนั่นข้าวใหม่นะคะ
ครับลูกแม่ไปดูข้าวใหม่ครับ ไปดูน้องข้าวใหม่ครับข้าวใหม่นอนอยู่ใต้เตียงเย็นสบายเลย ไม่ยอมออกมากินข้าวหนูกินก่อนนะลูกนะ เห็นไหมครับลูก ชมชาเอ้ย ชมชาครับ ขอบคุณพ่อแม่ก่อนที่เป็นห่วงหนูครับพรุ่งนี้คุณหมอนัดครับ ชมชากับวิเศษครับ คุณหมอนัดครับผม ครับคุณหมอนัดครับลูก หมอนัดพวกหนูครับหนูต้องไปหาหมอครับ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ ไหนพูดสิ พูดสิลูก พูดสวัสดีครับก่อนเร็วๆ ไม่พูดอีกแล้วไม่พูดอีกแล้ว อ่ะไม่พูดก็ไม่พูด อยากพูดเมื่อไหร่ค่อยพูดเนาะ กินน้ำซะกินน้ำซะ กินข้าวต่อ ลืมไม่ให้ดูมุมกว้าง <laughs> ว่าของห้องไม่จัดวันนี้ไม่จัดห้องแล้วนะคะ จัดห้องเรียบร้อยแล้ว แล้วตู้ข้างบนลงมาไว้ข้างล่างนะคะตู้เสื้อผ้า เหนื่อยทั้งวันไม่มีเวลาพัก